ส่งงานครับรีโวติดตั้งกล่อง Ultra Boost ลูกค้ามาไกลจากบุรีรัมย์นะครับ จูนไฟไม่โชว์นะครับ เบิ้ลตัดไฟไม่โชว์ เรามาฟังเสียงลั่นๆกัน สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ จูน by หมูฉึกฉึก รีโวอีกแล้ว ติดตั้งกล่อง Ultra Boost AI ฟังเสียงกันหน่อย ตู้ทึบ วิ่งส่งของนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เปิดตัดไฟไม่โชว์นะครับ บอกเงิน 1,000 บาท แถมซีฟสแกน
ส่งงานครับรีโวนะครับ ติดตั้งกล่อง boost เหมือนเดิม เราฟังเสียงเบิ้ลแรงไร้ควันนะครับ สนใจสอบถามได้เลยครับ ส่งงานนะครับ ติดตั้งกล่องสตอมซูเปอร์สตอม ติดตั้งเสร็จ ฟังเสียงเบิ้ลตัดกันในรีโวนะครับ ส่งงานนะครับ All New 1.9 ป้ายแดงติดตั้งกล่อง Ultra Boost เพิ่งติดตั้งเสร็จเอาฟังเสียงเบิ้ลตัดกัน ส่งงาน 1.9 ติดตั้งกล่อง Ultra Boost นะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จ ดูเสียง เบิ้ลกัน สนใจสอบถามได้นะครับ